สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์เรื่องเล่าต่างมิติค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นพวกเรื่องเล่าคลิปวิดีโอ แล้วก็บทความต่างๆอะค่ะเกี่ยวกับความเชื่อ แล้วก็วิธีที่คนไทยสมัยก่อนเขาเชื่อกันว่าจะทำให้เรามองเห็นที่เรียกว่าผีหรือวิญญาณได้นะคะ
ใช่ครับ จากที่เรารวบรวมข้อมูลมาเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันมีหูหลากหลายวิธีมากๆเลยครับ ซึ่งมันก็สะท้อนความผูกพันกับเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติ แล้วก็โลกหลังความตายในสังคมไทยเราได้ค่อนข้างชัดเจนทีเดียว
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะลองมาสกัดเอาแก่นความคิดหรือว่าสิ่งที่น่าสนใจจริงๆ จากเรื่องเล่าพวกนี้มาคุยกันนะคะ แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่กลุ่มวิธีแรก ๆ ที่ดูเหมือนจะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการรับรู้ทางประสาทสัมผัสของเรานะคะ อย่างที่เจอบ่อยๆ ในหลาย ๆ แหล่งเลยก็คือ หวีผมหน้ากระจกหลังเที่ยงคืนค่ะ เขาว่ากันว่าต้องทำตอนหลังเที่ยงคืนเลยนะ ปิดไฟให้มืดสนิท มีแค่แสงเทียนเล่มเดียว แล้วก็ใช้หวีประจำตัวเรานี่แหละ หวีไปเรื่อยๆ พร้อมกับจ้องเงาตัวเองในกระจก บรรยากาศแบบเนี้ยมันก็สร้างความรู้สึกกดดันหรือแบบว่าหลอนๆได้เหมือนกันนะคะ
ครับ จุดที่น่าสังเกตคือเงื่อนไขเรื่องความมืดใช่ไหมครับ แล้วก็แสงเทียนริบหรี่ แล้วก็การที่เราต้องจ้องมองอะไรซ้ำๆนานๆเนี่ย มันอาจจะกระตุ้นให้เกิดภาพหอนทางสายตาได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้ามองในมุมจิตวิทยาเนี่ยเขาก็พอจะอธิบายปรากฏการณ์คล้ายๆ กันนี้ได้อยู่ ส่วนความเชื่อที่ว่าอาจจะเห็นเงาอื่นมาซ้อนทับอยู่ข้างหลังเราในกระจกเนี่ย ก็คงสะท้อนความกลัวสิ่งที่เรามองไม่เห็น ที่อาจจะอยู่ข้างหลังเราตลอดเวลาก็เป็นได้ครับ
อ๋อจริงด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกกลุ่มวิธีหนึ่งที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือการใช้สิ่งของที่เชื่อมโยงกับความตายโดยตรงเลยค่ะ อย่างเช่นที่เจอในบทความหนึ่งเล่าถึงการใช้ดินจากสุสานทาเปลือกตาค่ะ
ใช่ครับ วิธีนี้ความคิดเบื้องหลังเนี่ยคือเชื่อว่าดินที่ใช้ฝังศพเนี่ยครับมันได้ซึมซับพลังงานหรือตัวตนของผู้วายชนเอาไว้ ยิ่งเป็นดินที่อยู่ลึกๆเนี่ยเขาว่ายิ่งขลัง การนำดินนั้นมาป้ายที่เปลือกตา ก็เลยเชื่อว่าจะเหมือนไปเปิดการรับรู้ให้เห็นมิติของวิญญาณได้ แต่ที่น่ากลัวคือคำเตือนที่มักจะมาคู่กันนะครับว่าถ้าเกิดตรงนั้นมีวิญญาณอยู่เยอะๆเนี่ยอาจจะโดนชวนไปอยู่ด้วยกัน อันนี้เป็นคำขู่ที่แบบส่งพลังมากนะครับ
โห ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับเรื่องใช้น้ำตาสุนัขสีดำป้ายตาที่เจอบ่อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คล้ายกันมาก ความเชื่อพื้นฐานก็คือ สัตว์ โดยเฉพาะสุนัขสีดำเนี่ยเขามีสัมผัสเรื่องลี้ลับได้ดีกว่ามนุษย์เรา การที่เราเหมือนไปยืมประสาทสัมผัสของมันมาใช้ โดยใช้น้ำตามาป้ายตาและอธิษฐานเนี่ย ก็น่าจะทำให้เห็นในสิ่งที่ปกติเรามองไม่เห็นได้ ประมาณนั้นครับ
ค่ะ แล้วมีวิธีที่แตกต่างออกไปเลยนะคะ คือต้องเปลี่ยนมุมมองทางกายภาพเราเลย อย่างเช่นวิธีก้มมองลอดหว่างขา อันเนี้ยรายละเอียดก็น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าต้องทำตอนกลางคืนที่โล่งๆด้วยนะ แล้วก็เห็นพระจันทร์หันหน้าไปทางทิศตะวันออกก่อน แล้วก็ต้องท่องพุทโธทายะสามจบ คาถานี้น่าจะเชื่อว่าเป็นการป้องกันภัยอะไรแบบนี้มั้งคะ แล้วค่อยๆ ก้มตัวลงมองลอดหว่างขาตัวเองไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นทิศคนตาย
ครับ แนวคิดเรื่องวางขาเป็นประตูเชื่อมมิตินี่ น่าสนใจนะครับ มันคือการมองโลกแบบกลับหัวกลับด้าน เพื่อจะให้เห็นสิ่งที่อยู่อีกมิติหนึ่ง ฟังดูเป็นสัญลักษณ์มาก ๆ เลยครับ
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าเราต้องทำลายสภาวะปกติของเรา เพื่อจะเข้าถึงสิ่งเหนือปกติอะไรแบบนั้น
ถูกต้องครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีกลุ่มที่เป็นพิธีกรรม หรือว่าเป็นการละเล่นไปเลย อย่างเล่นผีถ้วยแก้ว อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นการเชิญวิญญาณมาสื่อสารผ่านถ้วยแก้ว แต่ว่ามันมีเคล็ดลับที่เขาเล่าต่อๆกันมานะครับ ว่าตอนจบพิธีเนี่ยถ้าอยากจะเห็นตัวตนของวิญญาณที่เชิญมา ให้ลองหงายแก้วขึ้นทันที เชื่อว่าจะเห็นวิญญาณลอยออกมาจากแก้วเลย ซึ่งอันนี้เสี่ยงมากๆนะครับ เพราะปกติกฎสำคัญคือห้ามยกนิ้ว ห้ามคว่ำห้ามหงายแก้วเด็ดขาดจนกว่าจะเชิญกลับ
โห อันนั้นดูอันตรายจริง ๆ ค่ะ แล้วการเล่นซ่อนหาตอนกลางคืนล่ะคะ อันนี้น่าสนใจที่เชื่อว่าผีจะมาบังตาทำให้เราหาเพื่อนไม่เจอ หรือว่าคนที่ซ่อนอยู่ก็หาทางออกไม่ได้ เพราะว่าผีอยากได้เพื่อนไปอยู่ด้วย ตรงนี้เริ่มเห็นแนวคิดเรื่องที่เรียกว่ากุศโลบายชัดขึ้นไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ ชัดเจนมาก การห้ามเด็กๆเล่นซ่อนหาตอนกลางคืนเนี่ย จริงๆ แล้วอาจจะเป็นวิธีป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจริง ๆ ในความมืดก็ได้นะครับ เช่น ไปเจอสัตว์มีพิษ หรือว่าพลัดหลงหาทางกลับบ้านไม่เจอ การที่ผู้ใหญ่ผูกเรื่องผีเข้ามาเนี่ย มันก็ทำให้เด็กกลัวแล้วก็เชื่อฟังง่ายขึ้น คล้ายๆ กับความเชื่ออื่นๆ หลาย ๆ อย่างเลยครับ ที่มักจะมีคำอธิบายในเชิงเหตุผล หรือเรื่องความปลอดภัยซ่อนอยู่เบื้องหลังเสมอ
จริงด้วยค่ะ อย่างเช่นวิธีใส่เสื้อผ้าของคนตายที่ต้องทำตอนพลบค่ำแล้วกลั้นหายใจ ตั้งจิตถึงสิ่งที่อยากเจอ หรือกระทั่งวิธีที่ดูน่ากลัวกว่านั้นคือ นอนในโลงศพเลยนะคะ โดยต้องอมเหรียญบาทไว้ในปากด้วย เชื่อว่าจะมีคนนำทางพาไปทัวร์โลกหน้าได้เลย พวกนี้ดูเหมือนจะเน้นการเอาตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับความตาย หรือว่าสวมบทบาทเป็นผู้ตายเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเหมือนเป็นการพยายามทลายกำแพงกั้นระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของคนตาย ซึ่ง จะสังเกตได้ว่าทุกวิธีที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ มันมักจะมีคำเตือนกำกับมาด้วยเสมอเลยว่ามันอันตรายนะ อาจจะถูกรบกวน ถูกสิง หรือเจอเรื่องร้ายแรงได้ ต้องระมัดระวัง ห้ามลบหลู่เด็ดขาด บางครั้งเนี่ยถึงขั้นต้องไปทำพิธีแก้กันเลย เช่น ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล หรือว่าให้พระท่านทำพิธีบังสุกุลให้ ซึ่งเป็นพิธีสวดส่งวิญญาณให้ผู้ตายโดยเฉพาะเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลต่างๆ ที่เราได้ลองสำรวจกันในวันนี้เนี่ย วิธีเห็นผีตามความเชื่อพื้นบ้านของไทยเรานี่มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลย ตั้งแต่การใช้สมาธิ การเปลี่ยนมุมมองทางกายภาพ การใช้สิ่งของต่างๆ ไปจนถึงพิธีกรรมที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ แต่สิ่งที่มักจะมาคู่กันเสมอ ก็คือคำเตือนถึงอันตรายต่างๆ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งก็อาจจะมีคำอธิบายในเชิงสังคม หรือว่าเป็นกุศโลบายแฝงอยู่ด้วย อย่างที่คุณบอกเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ การศึกษาเรื่องความเชื่อเหล่านี้เนี่ย มันก็ทำให้เราเข้าใจมิติทางวัฒนธรรม ความเชื่อ แล้วก็ความกลัวของผู้คนในอดีตได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่แน่นอนว่าไม่แนะนำให้ใครไปทดลองทำตามเด็ดขาดนะครับ ฟังไว้เป็นความรู้ก็พอครับ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ เรื่องราวที่เราเจาะลึกกันวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้แง่คิดที่น่าสนใจกับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ